ค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ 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 หลังจากที่ห่างหายไปนานเจอกันอีกแล้วกับรายการอีสานบ้านหมอลำกับดิฉัน จงอางครางซอดแจ้งนะจ๊ะ วันนี้จะมาอัปเดต โอ้โห สวนดอกไม้คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มันเยอะอะไรขนาดนี้ มันบานสะพรั่งอะไรขนาดนี้คะ สวนดอกไม้ของดิฉัน Flower the บานชื่น Flower the บานชื่น เบิ่งแน่ป้าที่โทบ้านน้อยหลังนี้สุขีจังเลย มีกระเทยอยู่ กระเทยเป็นผีกระเทยเป็นปอบ <laughs> อีคิดหน่อยพี่น้องค่ะบ่ได้ถ่ายคลิปลงย้อนว่าอันข้อมูลโทรศัพท์เต็มอันนี้ก็จักสิได้จักหน้าที่เด้อค่ะก็เลยคิดหน่อยพี่น้องก็เลยสิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเบิ่งในบ้านสวนของดิฉันค่ะคุณผู้ชมค่ะป้าดที่ตัวพุ่นผีเสื้อบินว่อนค่ะ ผีเสื้อบินว่อนเลยค่ะงามบ่พี่น้องงามบ่ งามบ่สุเจ้าว่าหญ้าเขาบ่ได้หลกค่ะหกอึ้งตึงอยู่เพราะว่าบ่ไหวปลูกผลไม้หลายก็เลยบ่มีปัญญาหลกหญ้าค่ะ นี่อันนี้ปลูกไม้ค่ะฟังทั้งนี้ปลูกไม้มันหวานญี่ปุ่นค่ะมันหวานญี่ปุ่นพูนล่ามคือไปฮอดพุ่นค่ะ สิพาไปเบิ่งเรื่อยๆเด้อว่ามีอีหยังแหน่อยู่ในสวนค่ะ อันนี้กับบักถั่วดินค่ะถั่วลิสงค่ะถั่วลิสง พุ่นน่ะแม่งไหมเสียงแม่งไหม ปลูกละลาค่ะฝนตกละลาเพราะว่ามันแรงค่ะพี่น้องเทิงขึ้นไปพุ่นมันข้าวโพดค่ะข้าวโพด เออข้าวโพดเด้อ มุมนี้ก็มีข้าวโพดหวานค่ะ ข้าวโพดหวานปลูกก้อนอยู่ดอกตอนนี้อันอันข้าวโพดหวานป้านี่ออกดอกแล้วเปิดน้ำใส่เอาเพราะว่าอันฝนบ่ตกจักเถื่อมันแรง นี่สิได้สิได้ต้มอยู่ข้าวโพดหวานเมิดไปซ่องบักไงหนึ่ง เออโอ้ยหงอึ่งตึงปาดหญ้าแหมอย่าได้งัวจักโตเบิ่งเด้เนาะเบิ่งแน่หญ้าเขียวคักหญ้าหลายคักพี่น้องเอ้ยอัศจรรย์หญ้า อันนี้แม่นแตงกวาค่ะแตงกวาปลูกผสมผสานกันไปกับน้ำเต้ากับถั่วกับอิหยังนี่ปลูกไปเมิดค่ะน้ำเต้าปูปลาแตงกวาแตงไทยเอออันนี้บะเคียค่อยมาค่ะ สิได้ผลบ่นี่บะเคียค่อยมานี่ นี่มันบ่เกิดมันเหลือซ้ำนี่แหละค่ะ บะเคียค่อยมาก็ได้ นี่เห็นบ่นี่โอ้ยออกแล้วออกฟักแล้วบ่ได้มาผสมพันธุ์ให้มัน ข้าวโพดก็ออกฟักแล้วนี่ เป็นหมอยอุยุอัญญะแล้วบ่ได้มาผสมพันธุ์ให้มัน โอ้ยเฮ้อ เดี๋ยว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 มื้อนี้ก่อนเด้อมื้อนี้ก่อน สิมาผสมพันธุ์ให้ข้าวโพดอยู่ ดอกมันบ่ทันได้นั่นโอ้ยเดี๋ยวสิมาขอเอาเกสรมาผสมพันธุ์ให้มันอยู่ นี่ อยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะติดโควิดค่ะคิดฮอดสุขุสุคนเด้อค่ะคิดถึงทุกท่านคิดถึงทุกคนนะคะอันนี้แตงไทย เบิ้งแตงไทยแตงไทยเหลืองแล้วเด้พี่น้อง เหลืองแล้วค่ะนี่เหลืองแล้วเหลืองแล้วแต่ว่าพันได้สุกดอก ให้มันหล่นขวนก่อนจังสิเก็บประสันว่านี่อันนี้หน่วยเขียวหน่วยใหญ่อยู่เด้หน่วยใหญ่อยู่เด้ นี่แตงไทย อันที่ปลูกแต่กี้ละค่ะปลูกผสมไว้ ปลูกซ้ำกันไว้น้ำเงาอันนั้นเงาอ่า ผลไม้ค่ะเพราะว่า เปิดสายน้ำหยดเพราะว่าต่อสายน้ำหยดได้แล้วบัดนี้เปิดสายน้ำหยดมันก็เลยเอ้า น้ำขึ้นไหลคักแท้เสียประโยชน์ก็เลยปลูกแตงไทยใส่ก็เลยเอาแตงไทยมาใส่ ได้ผลอยู่สิได้กินอยู่แห้งบ่ดกค่ะเพราะว่าดิฉันปลูกผลไม้บ่ดกค่ะ อันนี้ฝรั่งค่ะฝรั่งปลูกไม้บักซีดาปลูกไม้เมื่อปีนี้ล่ะ โอ้เป็นหน่วยแล้วตัวนี้ นั่นเป็นหน่วยแล้ว ติดหน่วยแล้วบางเห็นเห็นบ่ติดหน่วยแล้วซ้ำนิ้วโป้แล้ว ติดหน่วยแล้วค่ะซ้ำนิ้วโป้แล้วสองหน่วย สามหน่วยโอ้ โอ้เดี๋ยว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 สิได้อันนั้นอยู่ตัวนี่ สิได้กินอยู่ตัวนี้สิได้มาห่อบักซีดาตัวนี้ มาตัดกิ่งแต่งกิ่งหน่อยแต่งกิ่งหน่อย บักซีดาค่ะ อันนี้แม่นนั่น ส้มโอค่ะ ส้มโอ อันนี้ไก่งวงค่ะ ไก่งวงค่ะ ไก่พันสองตัวไปใส่บุ ยี่หลาข่อย ไก่ง่วงค่ะไก่ง่วงไก่ง่วงมีสามตัวค่ะปกติแล้วมันมีสี่ตัวมันตายตัวหนึ่ง มันตายตัวหนึ่งเนาะบัดนี้มันก็ได้หลอดมาสามตัว เป็นยังไงคะทำไมทำข้าวหกเลอะเทอะอย่างนั้นน่ะลูก ไม่ให้แล้วนะวันนี้นะเธอต้องกินให้มันหมดนะเก็บกินให้มันหมดนะเสียดายข้าว กินทำไมกินเลอะเทอะสกปรกแท้ มุมทางพูดก็มีทุเรียนมีล่องกล่องมีละมุดลำไยบัก ไฟ หมากอ่านาวหมาก พร้าวหมากเงาะหมากมั่งคุดหมากทุกสิ่งทุกอย่างแหละค่ะที่กินได้แล้วก็ปลูกอันอันผักหวานปลาไม้อิหยังอันนั้นนู่นนี่ บักองุ่นเออบักองุ่นนี่เบิ้งบักองุ่นเฮ็ดข้างแล้วพี่น้องเบิ้งข้างบักองุ่นข่อย อัศจรรย์บ่ข้างบักองุ่นข่อย พุ่นน่ะแล้วเบิ้งบักองุ่นต้นน้อยๆนึงเฮ็ดข้างบักใหญ่บักเขือ นี่เสเบิ้งบักองุ่นอันนี้ซื้อมาใหม่นะคะ องุ่นซื้อมาใหม่ค่ะนี่ นี่ซื้อมาใหม่ๆนี่ ได้ซ้ำนี่ล่ะ พูนทีก็สิยาวไปเทิงฮอดสุดพุ่น แม่นหมดค่ะที่ดิฉันเองซื้อดิฉันเองค่ะคุณยายยกมรดกให้ค่ะนี่บักองุ่นนี่ เห็นบ่นี่ งามอยู่เด้ใส่ปุ๋ยไปแล้วเทื่อนึงแล้ว งามอยู่พุ่นกำลังเลื่อยขึ้นไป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 ก็สิขึ้นไปข้างพุ่นละค่ะพุ่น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  พุ่นยอดยอดออกมาพี่แล้วพี่ เออบักองุ่นพุ่นต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งนี่ นี่ค่ะ องุ่น ต้นนี้มันหึ่มน้ำมันหัวก็รอดตายพี่ ขึ้นมาแล้ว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 ขึ้นไปพุ่นละ พุ่นละก็เสียมันมาพี่ละมาองุ่นจะเสียซุ่มมากระทกโลกเด้อบัดนี้เออ อันเสานี่แม่นไส้อันนี้ ไล่ตาพ่อพี่น้องเสานินใส่พริกไทยค่ะพริกไทย อันนี้ก็ขนุนขนุนพันธุ์ใดบุนี่ บ้านใดๆมันสาเกเด้ออันนั้นทุเรียนค่ะทุเรียนนั่นพีวีอยู่หัน แต่ว่าทุเรียนต้นนี้สวยอยู่ให้เบิ้งคือเก่าเหรอค่ะทุเรียนต้นเก่านี่สิได้ผลอยู่ทุเรียนต้นนี้เพราะว่ามันไก่น้ำอาบน้ำใส่นี่เห็นบ่ทุเรียนค่ะ ดูเรียนนี่อาบน้ำใส่สองปีแล้วเซเบิ้งอินทผลัมอินทผลัมงามเด้อพี่น้อง อันนี้ดีปลี ดีปลีปลูกเมื่อวานนี้ สิไปเร็วๆเด้อยันโทรศัพท์มันตัดอีกนี่ดีปลี มึงแน่พี่อยู่หน้าห้องน้ำก็สิมีดอกไม้ลูกๆปลูกไว้ให้อันนี้อินทผลัมไปไปเบิ่งอินทผลัมเร็วๆโทรศัพท์สิตัดก่อน นี่อินทผลัม อินทผลัมเมล็ดพันธุ์จากบาเลนมาจากอาหรับนะคะเอาพันธุ์มาจากอาหรับ เอามาพันธุ์มาจากอาหรับเอามาจากบาเลนเอามาจากอัน อีหยังก่อ ซาอุนี่สองต้นค่ะอินทผลัมที่บำบาใหญ่ทางพุ่นปลูกไม้บ้านใหญ่ ทางพุ่นปลูกไม้กับบ้านใหญ่ปานใดค่ะ อินทผลัม บักม่วงน้ำดอกไม้ต้นนี้ได้กินหมากเลยแปดหน่วยปีกายเนี่ยต้นเตี้ยๆเนี่ยได้กินหมากแปดหน่วยแล้ว เออทางพุ่นก็สิเป็นผักหวานพุ่นที่เป็นไม้ซักๆอยู่พุ่นเป็นผักหวานค่ะ เป็นผักหวาน พุ่นยาวไปหอดพุ่นจนว่าสุดพุ่น พุ่นละค่ะ นี่ละค่ะสวนดิฉันทั้งหมดค่ะอันนี้เฮ็ดไว้เฮ็ดสวนผักค่ะปลูกผักหอมแม่ผักนั่นผักนี่แน่พุ่น ไปพุ่นละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆนะจ๊ะลืมบอกพี่น้องเออบ่ได้อยู่กันโดนคิดฮอดโดนอันนี้ ขิงค่ะขิงกระชายกระชายกระชายขิงแคงหรือกระชายกระชายอันใส่อันน้ำยาขนมจีนนี่ป้ากระชายนี่ปลูกไม้ตุปูติปีอยู่นี่อันนี้ดอกกระเจียวดอกกระเจียวหวานค่ะนี่ดอกกระเจียวหวาน ดอกกระเจียวแดงดอกกระเจียวหวานซื้อซื้อหัวมันมาจากกัน จากไร่อีหยังบุจื้อบ่ได้ดอกกระเจียวน้ำผึ้งไหมพุ่นกำลังออก แต่ว่าบ่กินมันดอกให้มันใหญ่ซะเพราะว่ามันเป็นอัน ให้มันให้ต้นมันแข็งแรงก่อนปีหน้าสิกิน นี่อันนี้สับปะรด สับปะรดหวานสับปะรดหวานอัน อีหยังวะ จักมันสิหวานหรือบ่หวานบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ เออ ตัดภาพมาที่สวนชวนชมค่ะเบิ่งในหญ้าป๊าดอัศจรรย์หญ้าพี่น้องเอ้ยอัศจรรย์ใจหญ้าเขียวมาโอ้ฝนมาเขียวคังเบิ่งแน่ อัศจรรย์ใจหญ้า ฝนตกมาเขียวขึ้นใหม่ เต็มอยู่พี่ เออโอ้ยสะอ่อนหญ้ากระดอกกระเดีย นี่บักถั่วดินป้าแหลกนี่เห็นบ่ เหลือซ้ำนี่ค่ะมันตายแรงบ่เหมือด มันเกิดซ้ำนี่พี่น้องเกิดซ้ำนี่ละบักถั่วดินนอกนั้นมันตายแรงพุ่นนะเปลี่ยนเออเติดอยู่กะเฮินกะฮานอยู่ อันนี้พุทราคุณพ่อค่ะ มักท่านค่ะมักท่านสามรสค่ะ พุทราบ่ทันเฮ็ดข้างมันอยู่บักท่านก็ได้ พุ่นน่ะป้าดพุ่นผีเสื้อบินว่อนอยู่ ดอกไม้แหม่พี่น้องเอ้ย อัศจรรย์ความงาม นี่แหละค่ะดิฉันก็นอนอยู่นี่ค่ะซุมือค่ะ นอนอยู่นี่ซุมือค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนบักพริกเป็นจังไดค่ะ นี่ไงเห็นแล้ว สวัสดีค่ะมิกกี้เจม มิกกี้เจมนัทยา มิกกี้เจมนัทยาเป็นยังไงทำไมถึงหนีกล้องไข่หรือยังวันนี้ลูกฮะ ไข่ยังคะไข่ยัง ไข่ยังค่ะไข่ยัง อีขี่มื่นหลวงสองไว้ลายป้าดอกคุณนายตื่นสายพี่น้องพี่ เบิ่งคุณนายตื่นสาย สะอ่อนบ่ ตื่นสายอีหลีค่ะบานแล้วพะนะ คุณนายตื่นสายอันนี้ก็ทางนี้กำลังสิบานเพราะว่าทางนี้บ่ถือแดด ทางนี้อยู่โฮมนี่กำลังสิบานนี่กำลังเป็นตุ่มๆนี่กำลังสิบานออกนี่กำลังบานออก ทางนี้ อีกจักชั่วโมงนึงมันก็สิบานพรึบพวดพราพรึบพี่บักพริกค่ะ เหลืองเออเฮ้อมันติดโรคบักพริกติดโรคมาล่ามมาใส่บักทั่วอหย่างต่างๆโอ้ยไม่อยากเว้าอะไรอยากให้พุ่นบักพริกติดโรคบ่ได้ฉีดยาเนาะมันเลยติดโรคค่ะพี่น้องค่ะ เออ ทางนี้มันนั่นโอ้นี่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 เออนี่มีบักแตงน้อยนึงนี่ เหลืองแล้ว อันนี้บวบหอมค่ะบวบน้อยค่ะ บวบน้อยนี่บักบวบหำหมา บักบวบไข่หำนี่ขอรอแคแลอยู่นี่แก่เราได้กินบ่ได้แล้วค่ะแก่แล้วค่ะบักบวบน้อยบักบวบขอรอ บักบวบน้อยโอ้นี่แก่แล้วสิได้เม็ดพันธุ์แล้ว เออเอาไว้จะเฮ็ดพันธุ์มัน เนาะเออ พุ่นราคาไปทางพุ่น พี่มุมทางพี่กับสิมี มากมายหลากหลายอย่างค่ะ ไหนๆก็เดินมาทางพี่แล้วเอาท้ายผักหวานในเบิงอันนี้ดอกกระเจียวป่าได้พี่น้องดอกกระเจียวป่ากระเจียวขาว ดอกกระเจียวป่าพี่คุณแม่เอามาปลูกผสมกันไว้พี่พุ่นเป็นแถวยาวไปผสมกันกับอัน ผสมกันกับผักหวานค่ะนี่ผักหวานใส่ฝุ่นแล้วค่ะใส่ปุ๋ยแล้วค่ะใส่ปุ๋ยขี้งัวเรียบร้อยแล้วผักหวานผักหวานน้อยๆอยู่ได้สองปีมุมแรงแล้วค่ะ เออ ต้นน้อยๆอยู่มันบ่ใหญ่จักเทื่อผักหวานก็ได้ ต้นพอติปินี่เบิ่งเนี่ยเห็นบ่เห็นต้นผักหวานบ่นี่ นี่ เนี่ย นี่ซ้ำเนี่ย เออน้อยค่ะ เพราะว่า มันบ่ได้มันก็มีลมแนวมีลมแนวแต่ข้างในก็สิงามอยู่นั่นเฮือนไก่ค่ะเฮือนไก่ นี่ล่ะค่ะอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะอยู่ธรรมชาติจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะไปลำบ่ได้ก็ปลูกผลไม้รากไม้ปลูกให้ปลูกสวนทำให้ทำสวนอยู่นี่ล่ะค่ะขอบคุณทุกการรับชมกินอสุขุสุคนได้พี่น้องเด้อหักสุขุสุคนค่ะเอออย่าฝ่าลืมกันสาวจงอ่างกับบ้านได้ลืมพี่น้องดอกค่ะหักพี่น้องคือเก่านะคะเดี๋ยวสิมาแถลงข่าวว่าจงอ่างยังอยู่น้ำวิหกอยู่บ่หรือว่าจงอ่างออกจากน้ำวิหกแล้วมีคนไทยถามเข้ามาเยอะหลากหลายมากมายเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวก็สิบอกสู่พี่น้องฟังเนาะว่าเป็นจังได ยังอยู่หรือบ่อยู่นะคะ เพราะว่าเปลี่ยนนามสกุลเรียบร้อยแล้วเด้ค่ะ เปลี่ยนนามสกุลแล้วค่ะบ่แม่นสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรแล้วบ่ได้ใส่นามสกุลนั่นแล้วนะคะ เออ เป็นหยังจังบ่ใส่นามสกุลนั่นเดี๋ยวจงอางจะมาแถลงข่าวในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้นะคะ นี่แหละค่ะหกหกยังสี่ละพี่น้องเอ้ยดูแลผู้เดียวเนาะดูแลบ่ทันฝนตกมากกับผู้รัดพระพรืบคือกันจะเสียดอหย่างแน่เอาอหย่างแน่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมเฮาก็สิตัดภาพไปด้วยมุมนี้ก็แล้วกัน ขอบคุณค่ะฮักสุขุสุคนจ้า